เป็นเรื่องแล้วไงครับพี่น้อง เมื่อชาวกัมพูชาทั่วโลกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ไปทำงานต่างแดน ต่างพากันลุกฮือผนึกกำลังกันนะครับ ในการออกมาต่อต้านอำนาจของตระกูลฮุนเซน นะฮะ อ่าเดี๋ยวในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ฮุนเซนเนี่ยนะครับมันรู้ตัวแล้วตอนนี้มันออกมาดิ้นพ่านแล้วนะครับ เพราะมันมีการออกมาสั่งด่วนเลยนะฮะให้กำจัดกลุ่มอินฟูในเขมร นะฮะที่เห็นต่างกับมัน นะฮะแน่นอนแหละ ที่ขัดผลประโยชน์มันเนี่ยมันสั่งจัดการหมด นะครับคือในขณะนี้เนี่ยนะฮะ ในบรรดากลุ่มของแรงงานชาวกัมพูชานะฮะในแต่ละประเทศ ต่างพากันออกมาเรียกร้อง นะฮะ ให้ ร่วมกันโหวตนะฮะในการหนุน สมรังสี ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านและ ตอนนี้นะฮะก็ก็ไม่ได้อยู่ในกัมพูชานะครับเพราะว่า เข้ากัมพูชายังไม่ได้ นะฮะเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยมันจ้องจะจัดการอยู่แล้วนะฮะ เออคือกลุ่มกัมพูชาเนี่ยก็เลยอยากเรียกร้องให้มีให้ชาวกัมพูชาเนี่ย เชิญชวนกันเข้ามาร่วมโหวต ให้สมรังสีเนี่ยออกมาจัดตั้งรัฐบาลในกัมพูชาใหม่ นะครับ อ่าเป็น รัฐบาลกัมพูชาอิสระ เพื่อค้านต่อต้านอำนาจของตระกูลฮุนเซน นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ในเขมรเนี่ยเริ่มจะแตกออกเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้ว ผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากฮุนเซนทั้งนั้น นะครับ เกิดจากการกระทำของฮุนเซนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กลุ่มอินฟูต่างๆเพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย โลกสื่อโซเชียลต่างๆมันเข้าถึงง่ายนะครับทุกคนก็มีมือถือ นะฮะสามารถเป็นอินฟูได้ทุกคน จึงพากันออกมาแสดงความคิดเห็นในการไม่พอใจ นะฮะไม่พอใจที่ฮุนเซนเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกมา อ่าที่บอกว่าฮุนเซนเนี่ย ให้ทหารไปตายฟรีมั่ง นะฮะทำให้เขมรเนี่ยอดอยาก นะฮะตกงานอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้วุ่นเลย แรงงานหลายพันหลายหมื่นคนในเขมรเนี่ยตกงานนะฮะ เพราะถูกเลิกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่มาเป็นแรงงานในเมืองไทย ที่ถูกหลอกให้กลับประเทศไปนะฮะ ในที่สุดแล้วก็ไม่มีงานรองรับ ทำให้ต้องอาพากันหนีตายมาฝั่งไทยในการลักลอบเข้ามา ซึ่ง ฝ่ายไทยเองก็จับได้ทุกวันนะฮะวันละ สี่สิบห้าสิบ คน นะครับ โดยแต่ละคนก็บอกว่าอยู่เขมรเนี่ยอดตายแน่นอน ไม่มีงานทำไม่มีเงินไม่มีอะไรจะกิน จึงเสี่ยงวัดดวงในการหนีข้ามพรมแดนมาเพื่อจะไปทำงานก่อสร้างในไทย นะฮะเห็นไหมฮุนเซน เห็นไหม ตอนเนี้ย เป็นไงอ่ะ เมื่อไทยปิดด่านน่ะ นะครับ อ่ายังจะรณรงค์ไม่ให้ซื้อของไทยอีกไหม เพราะเห็นการออกมาประกาศก้าวเลยนี่ว่าห้ามให้ไปซื้อของสินค้าของไทย ตอนนี้จะอดตายกันอยู่แล้วมีอะไรกินบ้างอะนะครับ คือมันมีการสั่งด่วนเลยนะฮะให้จัดการอินฟูในเขมรนะฮะที่ไม่เห็นด้วยที่เห็นต่างจากมัน ใครก็ตามที่มีการไปพูดถึงให้สมรังสีหรือไปยกยอสมรังสีให้เข้ามาจัดตั้งรัฐบาลอิสระในกัมพูชาเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะถูกตามล่าไปเช่นเดียวกัน นะฮะ เพราะมันไม่พอใจ คือพูดง่ายๆเนี่ยฮุนเซนเนี่ยตระกูลฮุนเนี่ยนะฮะมันจะควบคุมสื่อทั้งหมดเอาไว้เลย ในกัมพูชาเนี่ย มันจะต้องชี้ว่าเป็นนกก็ต้องเป็นนกทั้งหมด จะเห็นได้ว่าการรายงานข่าวของสื่อในเขมรเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยเป็นข่าวเท็จ ข่าวเฟกนิว นะฮะ อ่า ซึ่งกระแสดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นเกิดขึ้น อ่าอย่างแพร่หลาย นะฮะที่พากันออกมาต่อต้าน ตระกูลฮุนเซนเนี่ยแต่ถูกปิดข่าวนะฮะ ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาถูกปิดข่าวเอาไว้ ไม่ให้มีการนำเสนอ แต่อย่างว่าเราคนมันมีมือถือนะฮะมันก็ ถ่าย อ่าวิดีโอแล้วก็เอามาโพสต์ นะครับ เออแต่พูดถึงว่าถ้าสมรังสี นะฮะถูกโหวต และให้มาเป็นรัฐบาลอิสระ นะฮะ เออตรงนี้มัน เอาอย่างนี้ก่อน สมรังสีจะเข้ามาได้ไหมแค่นั้นแหละ นะครับ แต่คือหลักๆเนี่ยชาวกัมพูชาต้องการให้สมรังสีเนี่ยเข้ามาตั้งรัฐบาลอิสระเพื่อคืนประชาธิปไตย นะฮะ คือตอนนี้กัมพูชามัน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 ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะฮะ มันเป็นระบอบเดียวกันกับเผด็จการ นะครับที่มีตระกูลฮุนเซนเนี่ยบงการควบคุมดูแลทั้งหมดในประเทศ นะฮะ เออ เอาสิเอา เร็วๆหน่อยจะทำอะไรก็ทำรอดูอยู่ นะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีการลงนามแล้วเนี่ยเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมันจะมันจะมาเป็นประธาน นะครับ ในการที่ ให้ลงนาม สันติภาพระหว่างไทย กับเขมร แต่ไทยก็บอกไปแล้วนะฮะมีการประชุมกันเมื่อวานนี้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นบรรดาเหล่าทัพแล้วก็นายกรัฐมนตรีนายอนุทินนะฮะ ก็มีการเข้าไปประชุมพูดคุยหารือเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการประชุมไม่ว่าจะเป็น เจ บี ซี นะครับ อ่า จี บี ซี ต่างๆนะฮะและ เรื่องที่จะนำไปพูดคุย นะฮะที่มาเลเซีย ซึ่งมีสหรัฐโดยทรัมป์เนี่ยนั่งหัวโต๊ะ นะฮะหลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันจะเป็นการบีบ บีบให้ไทยลงนามหรือเปล่าแต่ไทยเนี่ย ยืนการนะฮะ ต่อให้เป็นโคตรของทรัมป์ก็ตาม จะถูกกดขี่ถูกบีบแค่ไหน ถ้าสี่ข้อเสนอที่ไทยยื่นไปเนี่ย เขมร ไม่รับและไม่ปฏิบัติไทยก็ไม่ลงนาม แต่อย่างนี้ในการลงนามเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ในการลงนามเนี่ยมันจะ มีเงื่อนไขอยู่ ไอ้นี่จาก อ่าบิ๊กเล็กนะฮะ บิ๊กเล็กรัฐมนตรีกลาโหม นะฮะ ออกมาเผยเอาไว้ว่า สี่หัวข้อเนี่ยที่เรายื่นต่อกัมพูชาเนี่ย ไม่ใช่ว่ากัมพูชาจะปฏิบัติเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะ ต้องปฏิบัติทั้งหมดและจะมีกรอบระยะเวลาให้อย่างสมมติ ให้ย้าย ชาวบ้านกัมพูชาออกจากอาณาจักรของไทยเนี่ย คือจะต้องมีระยะเวลาในกรอบให้ก็คือ หนึ่งสัปดาห์อะไรทำนองนี้นะฮะ อาจถึงจะถือว่าผ่านเกณฑ์อาจจะถือว่าเป็นการ แสดงความจริงใจและเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในกรอบระยะเวลาตามที่กำหนด แล้วก็ปราบคอลเซ็นเตอร์ตามที่กรอบระยะเวลากำหนด นะฮะแล้วก็เคลื่อนพลเคลื่อนย้ายอาวุธ หนักต่างๆออกจากแนวชายแดน ตามกรอบเวลากำหนด ถ้าทำตามที่ไทยกำหนด ไทยก็จะ ปล่อยตัวประกันทั้งสิบแปดคน นะฮะ อ่าแล้วก็ ไอ ในการลงนามด้วย นะฮะ เออแต่ก็ว่ามัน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 ดิ้นแล้วล่ะตอนนี้มันดิ้นแล้วล่ะ มันดิ้น หัวซุกหัวซุนแล้วล่ะตอนนี้นะฮะ แม้กระทั่งศึกภายในของมันเอง นะฮะที่ประชาชนพากันออกมาลุกฮือต่อต้านมันตอนนี้ นะครับแรงงาน นับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนก็ตกงาน โรงงานถูกปิด เลิกจ้าง นะฮะ คอลเซ็นเตอร์ก็ ย่อยยับหลังจากที่เกาหลีใต้เข้าไปปราบปราม ซึ่งเป็นสิ่งที่ฮุนเซนเนี่ย นะครับปีแตก เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตรงนั้น ซึ่งเป็นรายได้รายได้หลักของฮุนเซน นะครับเมื่อถูกเกาหลีเข้ามาปราบปราม นะฮะแน่นอนแหละ รายรับรายจ่ายของมันก็จะไม่มีเข้าซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีเงินที่จะ จ่าย เงินเดือนทหารของพวกมันอยู่แล้ว นะฮะ ไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะมาใช้ มันถึงพากันดิ้นไง ดิ้นไปขอเงินประเทศนั้นขอเงินประเทศนี้ นะฮะอย่างสมญานามว่าประเทศแห่งเมืองขอทาน นะครับ อ่าและเมืองสแกมเมอร์ อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเร่งด่วนผมจะรายงานท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ